และนี่คือพลังของเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผา
โอเคพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในช่วงเอาข้าวมากินกันเถอะน้องๆนะก็เป็นช่วงอีกช่วงนึงที่กูเพิ่งคิดชื่อได้ตะกี้นี่นะก็จริงๆก็มากลับไปแล้วครับสำหรับหัวข้อที่ทุกคนอาจจะรอคอยหรืออาจจะไม่รอคอยก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆแหละน่าจะรอคอยแหละเพราะว่าตอนนั้นที่เราเล่าเรื่องนรสิงห์เนี่ยคือมันมีเด็กหลายคนแบบว่าถูกใจมากเลยแล้วก็บอกพี่อยากให้พี่เล่าต่อ
เฮ้ย ต่อจากนรสิงห์คืออะไรอ่ะ
ต่อจากนรสิงห์เราจะเป็นหัวข้ออะไรดี Skibidi Toilet
ไอ้มันแหวกจังอ่ะ
ก็คือจริงๆแล้วกูอยากจะพูดเรื่องนี้มานานแล้วเว้ยไอ้เรื่อง Skibidi Toilet เนี่ยคือเขาฮิตอะไรกันวะ
มันเท่ป่ะ
มันเท่มันเท่อ่ะเดี๋ยวกูขึ้นรูปไว้พวกมึงนี่คือความเท่ในยุคใหม่วะ
<laughs>
คือเอาตอนแรกกูอะเบเกตอะเคยที่จะเล่น Gmod ไปคือนานแล้วนะเป็น Gmod Skibidi Toilet แบบมาไล่พวกเราคือมันเป็นแค่มีมใน Gmod เฉยๆเว้ยเข้าใจป่ะแต่ไปไปมาหลังจากนั้นมันก็รู้สึกว่ามันเห็นผ่านตาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็ไปไปมาก็คือบูมดังเลยอะ
เออดังเลย
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะแล้วแบบไม่ใช่ดังเฉยๆนะมีเนื้อเรื่องด้วยนะ
เออคือมันแบบระบาดไปทั่วเลยคือแต่ก่อน Roblox ก็มันจะมีแบบ map ของมันเนี่ยเดี๋ยวนี้เข้าไปแบบ Skibidi Toilet เต็มไปหมดเลย
เต็มเลยเต็มเลยไม่ว่าคุณจะทำคลิปอะไรแล้วก็ตามด้วย Skibidi Toilet ยอดวิวมักจะสูงมากๆเลยเว้ยกูว่ามันน่าจะเหมือนกระแสพวกนั้นป่ะพวกเป็ดหัวลำโพงป่ะ
ใช่ ตามๆกันมาเหรอ
แต่มันดังกว่าเป็ดหัวลำโพงอีกนะ
เออดังกว่ามากเลยคนละเรื่องเลย
อยู่มาหลายเดือนแล้วมันยังไม่ดับสักที
แล้วประเด็นคือมันดันมีเนื้อเรื่องจริงจังเลยเดี๋ยววันนั้นน่ะพี่บีเคยไลฟ์อยู่เว้ยแล้วก็ชวนเด็กเข้ามาอยากจะรู้เกี่ยวกับเนื้อหาเกี่ยวกับ Skibidi Toilet อ่ะแล้วพี่แกเล่าแบบอย่างจริงจังเลยอ่ะ
เออ
กูคือไม่นึกได้ตั้งว่าไอ้โถส้วมมันจะมีแบบเหตุการณ์มันนี้เกิดขึ้นนะและอนาคตจะเป็นอะไรอีกอ่ะหลังจาก Skibidi Toilet อ่ะหลังจากโดนกดชักโครกไปแล้วอ่ะจะพวกมึงจะฮิตอะไรกันต่อวะ Skibidi ประตู
5 minutes later.
เราเปลี่ยนเรื่องดีกว่าเหตุการณ์ที่ทำให้ร้องไห้ไหม
เออร้องไห้เหรอกูมีนะแบบว่าจำจนถึงทุกวันนี้เลยไม่เคยลืมเลยอะแบบหลับตาปุ๊บเห็นภาพเลย
ไม่ อ่ะ เฮ้ยจริงเหรอ
เออตอนท่องสูตรคูณกับแม่1 ต่อ 1เลย2 ต่อ 2ดิเออ2 ต่อ 2เลย
คือกูถามมึงคำหนึ่งแม่มึงคือแม่กูว่าทำไมมันเหมือนกันจังวะ
คือแบบว่าผิดหนึ่งคำตีเลยอ่ะ
<laughs> ทำไมแกชอบแบบดุเรื่องคณิตศาสตร์จังวะ
เออแบบกลัวไปเลยอ่ะหลอนไปเลยอะ
กูทำการบ้านอ่ะขอแค่กูเขียนผิดแค่คำเดียวแกตีแบบแกตีด้วยไม้แขวนเสื้อเลยแล้วมันทั้งกลัวแล้วมันทั้งกดดันน่ะ
เออ
คือนี่อาจจะเป็นปมที่ทำให้กูไม่เก่งคณิตศาสตร์แล้วกูแบบกูโยโร่กูช่างแม่งคณิตศาสตร์ไปเลยอ่ะ
ของผมโดนแบบมันจะมีให้สมุดท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษอะ แล้วต้องท่องให้ครอบครัวฟังแล้วครอบครัวต้องเซ็นว่านี่ท่อง10คำนี้ได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไม่โกหกใครเลยเออ
แล้ววันนั้นของผมต้องท่องให้ลุงฟัง10คำอะตั้งแต่2 ทุ่มยันเที่ยงคืนผมท่องไม่ได้ แล้วลุงผมบอกไม่ต้องนอนถ้าท่องไม่ได้
เฮ้ย เฮีย
เฮ้ย มึงเล่นเก่งอังกฤษเหรอเพราะกันนี่
ผมเลยทำตัวเองให้เก่งอังกฤษไปเลยจะไม่มีปัญหานี่อีก
เฮ้ยแล้วทำไมกูโดนคณิตศาสตร์ทำไมกูไม่เก่งคณิตศาสตร์วะ ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร
กูขวัญกระเจิงเลยอ่ะ
เออแบบ
เออขวัญกระเจิงเลยแต่แบบพอไปขอให้คนอื่นสอนไปขอให้ป้าสอนอ่ะแกสอนแบบนุ่มนวลมากเลยความรู้เข้าหัวแบบอย่างเร็วอ่ะ
เฮ้ยพวกกูนี่เกิดมาเพื่อการโดนตีจริงอะไม่เก่งไม่ค่อยโดนตีอะ
เคยโดนตาขว้างไม้ที่มีตะปูใส่ ยังมีแผลอยู่ข้างหลังอยู่เลย
ความหมายที่เป็นทั้งหมด
ใจร้ายยังเลยอ่ะโอ้เก่งว่าอังกฤษว่าลุงเออ
คือตอน นั้นผมไปนี่ตอนนั้นผมไปนั่งเล่นแบบซ่อนแอบกับคนแถวบ้านนะ
เออ
แล้วเราเล่นกันแบบจนถึงตอนดึกตอนเย็นสักทุ่มสองทุ่มแล้วอ่ะ
แล้ว
แล้วตาก็เดินมาบอกดึกดื่นแล้วไม่ยอมกลับบ้านรู้ไหมว่ายายมึงรอหยิบไม้ข้างๆแถวนั้นที่มีแถวนั้นมันเป็นเขตก่อสร้างอ่ะหยิบไม้แถวนั้นเคลี้ยงไปโดนตะปูเข้าหลังผม
ลองเลย
แผลยังอยู่หลังอยู่เลย
ไอ้เหี้ยแกคุยไม่คิดเลยอ่ะเหมือนแม่กูเลยอ่ะแม่กูตอนโมโหตอนนั้นแบบไม่รู้โมโหอะไรกูแต่กูจำได้แม่กูหยิบขวดโลออนปาใส่หัวกูไอ้เหี้ยไอ้หัวโนกูร้องเลย
กูนี่แบบว่าอันนี้หนักจริงเลยแบบไปวิ่งเล่นแถวบ้านซอยแถวบ้านมันมีรถมอไซค์ผ่านเนาะชนกูอย่างแรงเลยแบบฟันแตกแบบเลือดกบปากแขนถลอกเลยกลับไปบ้านโดนตีซ้ำอ่ะแบบมันโหดร้ายมากเลยแบบไม่อยากคุยที่บ้านอยากหนีออกจากบ้านเลยตอนนั้นอ่ะแบบโอ้โห
เออ อืม อืม อยากจะซ้ำกูอีกเออ
แบบเกินแล้วแบบตีเสร็จเรียกไปกินข้าวเลยมึงคิดดู มึงคิดดูชีวิตกู
ไอ้
ใจร้ายมากเลยอ่ะ
กูจำได้แล้วกูจำได้แล้วหลังบ้านกูเมื่อก่อนตอนเด็กอ่ะมันจะมีเป็นบ่อน้ำเว้ยซึ่งมันก็ไม่ลึกหรอกแต่มันลึกสำหรับเด็กมึงเข้าใจไหมมันลึกประมาณครึ่งเอวได้อ่ะแล้วเพื่อนกูพยายามที่จะไปเอาดอกบัวเว้ยจะไปเอาฝักบัวเม็ดบัวแล้วมันให้กูจับมือมันเว้ยกูก็จับมันอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆแบบดินมันถล่มแล้วมันก็ไหลลงไปเองเว้ยคือไม่ใช่ความผิดกูแล้วมันก็จมน้ำเว้ยแต่มันก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาได้นะแต่ตอนนั้นคือกูตะเลิดเลยไงกูเลยวิ่งกลับบ้านด้วยวิ่งกลับบ้านเสร็จปุ๊บแม่กูบอกอะไรอะไรอะไรมึงไปทำอะไรมามึงไปทำอะไรมาแม่แม่
อืม อืม
แม่เพื่อนหนูตกน้ำแม่กูไม่พูดพร่ำทำเพลงแม่กูซัดกูเลย
ไม่ใช่เพื่อนอ่ะ
แม่ซัดกูเลยไอ้เหี้ย
ไม่ช่วยเพื่อนด้วย
แม่กู
ไม่ใช่เพื่อนสัตว์มึงทำไมอ่ะ
ไม่รู้กูไม่รู้ กูไม่รู้แม่ซัดกูทำไมไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ความผิดกูด้วยซ้ำอ่ะ
ทำไมผู้ใหญ่ไม่มีเหตุผลเลยอ่ะเหมือนกูอ่ะคือเจ็บแบบเจ็บมากไม่ถามกูสักคำเลยว่าแบบรถชนมันเจ็บตรงไหนบ้างเป็นยังไงบ้างกูแบบกูเปิดกูเดินไปยื่นให้ดูเลยเนี่ยพ่อแบบฟันแตกเลยโอ้โหลุมตีสองคนเลยทั้งพ่อทั้งแม่เลยอ่ะ
แกซัด
แล้วแบบทำของโปรดให้กินด้วยนะแบบช่วยกินข้าวต่อโอ้โห ร้องเลยร้องเลยกินไม่ลงเลยอ่ะ
ไอ้กูเกลียดที่สุดเลยการทำให้ร้องไห้และแบบชวนกินข้าวเนี่ย
จะกินทำไมอ่ะ
และก็พูดถึงเรื่องตีเรื่องอะไรเนี่ยมึงเคยไหมการพูดประชดประชันของพ่อแม่หรือคนแก่
ไอ้เหี้ย
แม่ ถุงเนี่ยไปไว้ไหนอ่ะมึงเอาไว้บนหัวมึงดูนะถ้ามึงโง่อย่างนี้มึงลองเอาไว้บนหัวมึงดูตาไอ้เหี้ยแค่บอกกูก็ได้ ไม่ต้องแม่ต้องยายเลยอ่ะ
กูไปซื้อหมูสับมาบอกพ่อไปไหนบอกกูไปไว้ร้านทองฮัลโหลร้านทอง แล้วไว้ไหนอ่ะจะทำกับข้าวหรือจะทำอะไรหรือแช่ตู้เย็นก็บอกมาดิให้ไปวางบนเขียงอะไรก็บอกมาดิเอาไปไว้ร้านทองอ่ะ
ไปอ่านต่อ
จะเถียงก็ไม่ได้แล้วก็ตี
ผมถามว่าโทรศัพท์อยู่ไหนเขาบอกโยนลงคลองไปแล้ว
แต่วีรกรรมที่เลวร้ายที่สุดของกูก็คือ ที่อันนี้คือกูสมควรตายเลยนะแม่กูทำแกงส้มหม้อใหญ่เอาไว้อะแล้วก็ทอดไข่อะแล้วก็วางเอาไว้บนแคร่แล้วกูไปนั่งบนแคร่แล้วแค่พลิกอะมึงไม่ต้องถามเลยนะว่ากูตายไหม อ่ะเรามาพูดกันถึงเรื่องเหยื่อการตลาดบ้างดีกว่า พวกมึงเคยโดนหลอกขายหรือว่าแบบว่าเป็นเหยื่อการตลาดเกมอะไรบ้าง โดนหลอกขายของ
PB นี่โดนหลอกเลยอ่ะ
หู
โดนหลอกเลย
ตัวหลอกมึงเลย
คือแบบคืออ่อนโลกเลยคือตอนนั้นแบบช่วงแบบว่าปืนทองใหม่ๆเลยคือมันมีคนประกาศขายในช่องแชทอะเห็นป่ะแบบ ID อย่างนั้น ID อย่างนี้อ่ะเฮ้ยมันขายแบบ3ดอกจันอ่ะ150 บาทเฮ้ยมันถูกมากเลยอ่ะโอ้โหแบบเริ่มคุยกับเพื่อนแล้วมารวมตังค์กันเล่นดีกว่าเว้ยรวมตังค์กันเล่นซื้อ ID พอคุยเสร็จสับให้ ID พาร์ทมาผิดเว้ยแล้วเราไปถามแล้วก็โทรคุยดูขอบคุณครับแล้วก็วางโอ้โหกูโกรธเลยโกรธมากเลยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่โดนโกงอ่ะแบบโอ้โหควันออกหูเลยแม่งพูดขอบคุณครับโคตรดังอ่ะ
มึงเหมือนคดีเซ็ตโจรกูเลยไอ้เหี้ยโอ้ยมันทำให้กูเจ็บใจ
แบบไม่รับก็ไม่ว่านะมันแบบพอรับสายแบบมันขอบคุณกูเฉยเลยเว้ยแล้วก็ตัดสายไปเลย
ไอ้เหี้ย กูเคยเล่าเรื่องนี้ไปให้เด็กฟังในช่องแล้วเว้ยของกูเป็นเซ็ตโจรแล้วมันพิมพ์จดหมายไปอย่างสวยงามเลยบริษัทอะไรไม่รู้ขอทำการซื้อเซ็ตของคุณในราคาเท่านี้เจี๊ยกูโทรไปหาเลยไอ้สัตว์พอมันเดียวเรียบร้อยมันพูดใส่ไมค์ไอ้ควายกูโกงเลยควายกูโกงเลยโอ้กูร้องเลยตอนนั้นกูฟ้องแม่แม่กูตี
จะได้จำ
แต่มันก็ทำให้กูแข็งแกร่งขึ้นนะการซ้ำเติมของแม่กูแต่ไม่ต้องซ้ำขนาดนี้ก็ได้ กูยังคิดถึงกลับไปตอนช่วยเพื่อนจมน้ำเลยยังไม่ทันได้เล่ารายละเอียดเลยสั้นกูก่อนเลย
โอ้ย
ชีวิตพวกกูแม่งแซดว่ะมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งเว้ยตอนนั้นนะกูไปเล่นร้านเกมใช่ป่ะแล้วก็ตอนนั้นกูเล่น HON อยู่เว้ยแล้วกูเล่น Sand King อ่ะคือ Sand King ใน HON มันจะชื่ออะไรสักอย่างแต่มันคือ Sand King อะทุกคนแล้วแม่ง
อืม
กูยางแบกอ่ะกูแบกสั่นๆนะคือแบบเหี้ยนี่มันไม่ใช่ฝีมือกูในทุกๆวันไอ้เหี้ยแล้วแม่กูเดินเข้ามาไอ้สัตว์แม่กูเดินผ่านมาทางลังเกตบูม ไปเดี๋ยวต้องไปช่วยขนของขึ้นเวทีฮะ ขนของขึ้นเวทีอะไรแล้วไหนบอกพรุ่งนี้อ่ะ มึง ไอ้เหี้ย กูอยากแบกกับเพื่อนร่วมทีมกูแบบไอ้เหี้ยกำลังเชิดชูกูเลยอ่ะแม่กูให้เป็นคนของขึ้นเวทีไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะเป็นลมไอ้เหี้ย นอกจากเอาไปดอนแล้วยังต้องไปเหนื่อยอีกไอ้เหี้ยแม่กูไม่พูดเลยแค่มึงเฉยๆกูก็เอาแล้ว กูแขนขากูเปียแล้ว ไอ้เหี้ย DNA กูทำงานแล้ว DNA ความกลัว
ทำเนื้อกระตุกเลย
พร้อมไป
ไอ้เหี้ยถ้ากูยังเล่นต่อกูตายแน่กูตายคาร้านแน่ๆไอ้เหี้ยแล้วตอนซื้อคอมไม่กูครั้งแรกกูจำได้กูนั่งเล่นที่บ้านแล้วกูเสียงดังอ่ะไอ้เหี้ยแม่กูเคาะประตูรอบแรกจะเคาะแบบก๊อกก๊อกก๊อกอ่ะรอบที่สองแกปังปังปังไอ้เหี้ยถ้ารอบต่อไปกูตายถ้ากู อีดีกูตายกูตายแน่นี่แหละพวกมึงกูโชคดีขนาดแล้วที่นี่ไม่กลายเป็นโจ๊กเกอร์กูบอกไว้ เนี่ยจุดกำเนิดของ villain เลยด้วยกูบอกไว้ ไม่ไอ้เหี้ยชิคาราคิอะไรพวกนี้ก็แบบพ่อเพราะอะไรพวกนี้
เออ
กูเลยไอ้เหี้ย
ต้องดูแม่ได้กูเลยอย่างใจดีเลย
แม่ได้กูอย่างใจดีเลยอ่ะ
เออโตมาฮีโร่เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่กลายเป็น villain กันนั่นขนาดไหนแล้วพวกกูเป็น
เราก็เป็นได้
villain หมดเลยเนี่ย
แต่ผมเคยเข้าร้านเกมไปแล้วแบบจะไปกดปุ่มเปิดเครื่องอะแล้วไปปิดเครื่องที่เขาเล่นอยู่
ไอ้เหี้ย ก็คลาสสิกแต่ของกูเป็นคนโดนว่ะไอ้เหี้ยนั่งเล่นเล่นอยู่เล่นเล่น
ว่านะ
Warcraft 3มั่ง Battle.net อ่ะ
ของผมเขาเล่นแล็กอยู่อะแล้วผมไปกดปิดเขาเขามองหน้าผมผมมองหน้าเขาผมขอโทษครับพี่ผมรีบออกร้านไปเลยไม่เล่นแล้ววันนั้น
ไอ้เด็กกี้นี่คนดี
ไอ้เหี้ยของกูในร้านเกมอ่ะช่วงร้านเกมกูช่วงแรกกูไม่เคยมีความสุขเลยเว้ยกูชอบโดนไอ้พวกเด็กแว้นอ่ะแม่งชอบแบบมาแย่งเครื่องกูอ่ะน้องๆๆลุกขึ้นไปมึงไปดูหน้าตัวเองในกระจกได้ว่ามึงหล่อเปล่า <laughs> มึงไปดูหน้าตัวเองในกระจกว่ามึง
โอ้ยไอ้ของกูตอนเด็กนี่ชอบโดนดึงไปเป็นตัวแถมในเคาน์เตอร์เว้ยแล้วเล่นด่าน Untitled อ่ะยูไนเต็ดอ่ะแล้วแบบกูเป็นโจรอ่ะเปิดมาตำรวจมันยิงแบบเปิดมาตายเลยอ่ะแบบไปนั่งเป็นตัวแถมไม่เฉยแล้วแบบ10 บาทครึ่งชั่วโมงอ่ะกูไม่ได้เล่นเลยเปิดมาตายเปิดมาตายแบบเข้าไปเป็นตัวแถมไม่เฉยอ่ะ
ของกูไอ้เหี้ยแบบไล่กูไปดูตัวเองว่าหล่อเปล่ากูก็แบบไอ้เหี้ยแล้วหน้าตามันน่ากลัวมึงแค่ดูเป็นหน้าเด็กแว้นไอ้เหี้ยตัวผอมๆแล้วจอหูใหญ่ๆอ่ะแล้วตัวโยงๆมาไปดูนี่หน้ามึงหล่อเปล่ากูแบบลุกจากเครื่องไปดูหน้าหล่อ <laughs> ดูหน้ากระจกเลย
ยึดมาเลย
กลับมายึดมาเลยเอาเรื่องกูไปด้วยไอ้เหี้ยไม่กล้าเข้าไปคุยเดี๋ยวมันฆ่ากูตายไอ้สัสเฮ้ยพวกเหี้ยดิแล้วไอ้เหี้ยเหี้ยที่สุดเลยตอนนั้นอ่ะมันมีแบบไอ้เหี้ยพวกแบบเกเรสัสๆแล้วตอนนั้นกูยังเป็นเด็กอยู่เลยนะเว้ยแบบแม่งยังประถมเลยอ่ะเมื่อกี้ดูเด็กป.6
อืม
อ่ะกูไปนั่งปุ๊บแล้วมันเดินมานั่งเท้าเอวกูเว้ยแล้วมันก็เอานิ้วอ่ะไอ้เหี้ยมาบีบปลายกระเจียวกูอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมันก็บอกว่ามึงอ่ะร้องเพลงชาติถอยหลังให้ได้เดี๋ยวกู ร้องเพลงชาติถอยหลังก็ได้แล้วกูจะปล่อยไอ้เหี้ย ไอ้ควายมันชื่อไอ้นิวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงยังท้องมึงยังร้องไม่ได้เลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมันทรมานเด็กมันยังจำอยู่ในหัวกูเลยมันชื่อไอ้นิวไอ้เหี้ยมึงอยู่เพชรวิลล่าไอ้สัตว์กูขอให้พ่อมึงตายไอ้เหี้ย แม่งบิดกระเจียวกูแล้วบอกให้ร้องเพลงชาติถอยหลังแล้วกูจะปล่อยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูไม่กลายเป็น villain ก็ดีแค่ไหนแล้วพวกมึง
พวกพี่โจ๊กเกอร์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสังคมมันเสื่อมทรามกูเลยเสื่อมโทรมว่ะ
เป็นแค่สามคนเลย
ไม่กระทำคนเลยไอ้เหี้ยก็กระจอกเลยพวกกูชีวิตกระจอกไอ้เหี้ยกลับไปบ้านฟ้องพ่อแม่พ่อแม่ตีอีกไอ้เหี้ย โอเคผู้ชมก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการโดเมนทีวีแล้วก็ตอนแรกกะจะหัวข้อแบบ Skibidi หลังๆเป็นการระบายชัดๆเลย มันเป็นการระบายชัดเลย
ไอ้ภาพมันเข้าหัวมันเป็นช็อตๆอะบางอย่างลืมไปแล้วด้วยแต่มันโดนบางอย่างกระตุ้นขึ้นมา muscle memory อะมันอยู่ก็จำได้เฉยเลยลืมไปแล้วเนี่ย
ก็นั่นแหละครับผู้ชมอะไรที่มันรุนแรงในพันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะแต่ว่าพวกพี่โดนมาแล้วอยากจะเล่าบอกต่อก็แค่อยากระบายกันนั่นเองนะ ก็สำหรับใครนะครับที่มาชมมากดไลค์ก็ต้องขอบุญขอบใจไปแต่ thank you ณจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย